สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะก็มีรถอีแต๋นซิ่งไซส์มินิมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะคันนี้ก็เป็นราคาเบาๆของทางอู่เฮาเลยนะคะ เป็นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 69,000 บาทเองค่ะก็เป็นราคาเฉพาะโครงนะคะ ส่วนลูกค้าก็นำเครื่องมาใส่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าทางอู่มีอีหยังให้ลูกค้าแน่คันนี้นะคะก็เป็นไซส์มินิกระทัดรัดนะคะเฮ็ดจากคัสซีมาสด้าแฟมิลี่หรือว่าคัสซีของดัตสันนะคะตัวกระบะก็จะมีความยาว2เมตร40ความสูง 40 เซนความกว้างเมตร40นะคะ สามารถรองรับบรรทุกได้ตันกว่าๆค่ะ ทางอู่ก็จะมีระบบไฟให้ครบนะคะ สตาร์ทแบบสวิตช์กุญแจพร้อมด้วยค่ะ เอาเครื่องมาให้ทางอู่ติดตั้งให้ได้นะคะ ติดตั้งให้ฟรีค่ะใช้งานได้ปกติเลยนะคะล้อยางเฮานะคะ ก็จะเป็นยางขอบ 13 นะคะเครื่องยางหน้าและยางหลังค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดานะคะ 5 เกียร์เดินหน้า 6 ถอย ช่วงล่างเฮาก็ได้เช็คให้ลูกค้าพร้อมด้วยค่ะ เป็นหลังคาผ้าใบแบบนี้นะคะ ส่วนสีลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ
Wow.
ชอบสีใดบ่ชอบสีใดก็แจ้งได้เลยตัวรถของทางอู่เฮานะคะ ก็จะเฮ็ดจากเหล็กล้วนๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มีงบหน่อยแต่อยากได้รถอีแต๋นซิ่งไว้ใช้งานก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เด้อค่ะรุ่นนี้ก็ราคาเบาๆนะคะ จับต้องได้ง่าย สนใจก็ทักแชทมาสอบถามได้เด้อ